เรามาดูดวงรายวันของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ประจำวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์วันนี้นะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์วันนี้นะคะ ช่วงนี้จะมีคนมาขอความช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องการเงินจากคุณนะคะ และหลายๆคนก็มีคนชวนไปทำบุญทำทานนะคะ ทำบุญลงศพนะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณกำลังคิดถึงบ้าน คิดถึงครอบครัว กำลังคิดอยากจะสร้างฐานะสร้างครอบครัว หลายๆคนอาจจะมีคนมาสู่ขอนะคะ แต่งงานนะคะ ช่วงนี้คุณมีโอกาสได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ หรือมีโอกาสที่จะได้ลงทุนทำธุรกิจใหม่ๆนะคะ ช่วงนี้แนะนำทำบุญเสริมดวงนะคะ ทำบุญลงศพ ผ้าขาวห่อศพ หรือทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาลเพื่อเสริมดวงนะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องการเงินจะมีผู้ใหญ่นะคะ หรือมีคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์นะคะ เกี่ยวกับเรื่องการเงินให้กับคุณนะ ให้สามารถผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ หลายๆคนช่วงนี้นะคะกำลังคิดนะคะ อยากจะสร้างฐานะสร้างครอบครัวนะคะกำลังอยากจะเก็บเงินสร้างบ้านนะคะ ช่วงนี้นะคะ ใครที่จะลงทุนทำธุรกิจนะคะ ช่วงนี้ลงทุนได้เลย สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือเลขที่บ้านให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีแดง สีฟ้าให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณ สี่หกสี่ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ